สวัสดีครับ พบกับ INSEE Insight นะครับ และทุกเรื่องราวที่น่าสนใจของพวกเราครอบครัว INSEE นะครับ อยู่กับคุณขวัญตากีระวิสาสกิจครับ คุณขวัญตาเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากรนะฮะ และก็เรื่องที่เรานำเสนออย่างต่อเนื่องกันก็คือเรื่องเอ่อ เอช อาร์ Communication
ใช่ค่ะ
คือการสื่อสารสำหรับงาน เอช อาร์ ซึ่งคุณขวัญตาค่อนข้างแน่ใจว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะแม้ว่าเอาละครับเป็นอะไรที่เราประพฤติปฏิบัติกันอยู่ในองค์กรของเราคือที่ปูนอินทรีนะครับแต่ก็เชื่อว่าในแนวทางที่นำเสนอไปแล้วเนี่ยนะฮะอย่างน้อยในส่วนหนึ่งเนี่ยก็เชื่อว่าท่านสามารถเอาไปปรับไปประยุกต์ใช้ในงานของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ค่อนข้างแน่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นคือที่ที่ที่ขวัญเอามานำเสนอเราเนี่ยนะครับทั้งเป็นสิ่งที่เราทำและทั้งมีเค้าโครงมาจากเรื่องที่เขาเรียกอะไรฮะเออเป็นเป็นเป็นอินเตอร์อยู่แล้ว
แน่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
เขาพูดเรื่องนี้กันเป็นเรื่อง international
ใช่ค่ะเขียน
นะเป็นเรื่องทั่วไป
ใช่ค่ะเขียนกันเป็นตำราอยู่มากมายนะคะ
นะฮะนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของ
ครับ
communication แต่ว่าถ้าสำหรับ
ครับ
เอช อาร์ นี่
ครับ
ที่ขวัญนำมาใช้ในการอ้างอิงก็
ครับ
มีหนังสือนะคะ อยู่เล่มหนึ่ง
คือคือคือเล่มนี้นะครับที่ท่านผู้ชมเอ่อผมผมเอาภาพมาใส่ให้ดูนะครับท่านผู้ชมฮะนี่ครับนี่เอ่อ
ใช่ค่ะ ค่ะ
definitive
Guide
guide
to
to
เอช อาร์ Communication
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะ
อ๋อมันมี เอช อาร์ เขียนไว้อย่างนี้เลยกำกับไว้เลยครับ
<laughs> ค่ะค่ะ ค่ะ
นะฮะนะฮะ
เพราะอันนี้อันนี้ก็ก็
ครับ
ก็ฝากไว้นะคะสำหรับบางท่านที่อยากจะไป
ค้นคว้าเพิ่มเติม
ศึกษา ใช่อยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
เพิ่มเติมได้นะครับ
ก็ลองดูค่ะ
ครับ
น่าสนใจทีเดียว
นี่นี่คือนี่นี่คือที่ที่ขวัญเอ่อเอ่อเตรียมมาคุยกับพวกเรานะครับหมายความว่าหมายความว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเป็นเป็นเรื่องนี้นะครับเอาละฮะเรามาเข้าเรื่องเราต่อนะคุณขวัญนะนะฮะอ่ะครับอ่ะดูดูหัวข้อสิทีนะครับนี่คือเรื่องที่เราคุยกันอย่างต่อเนื่องอยู่คือการสื่อสารกับงานทรัพยากรบุคคล
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ อือฮึ
เอชอาร์ Communication นะฮะเอาละครับมาสไลด์นี้ต่อเลยครับขวัญฮะ
ค่ะ ค่ะจากจากตอนที่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าที่ออกอากาศไปคราวที่แล้วเนี่ย
ครับ
เราได้ข้อมูลของ
ครับ
employee demographics แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ข้อมูลเหล่านี้
ฮะ
จะทำให้เราได้อะไรแน่นอนค่ะ
ฮะ
ด้านขวามือคือได้ valuable insight
ครับ อื
นะคะ เหมือน
ม
INSEE Insight เลยนะคะเจาะลึกเข้าไปนะคะว่าตอนนี้เรามีอะไรอยู่บ้างในมือนะคะมีข้อมูลอะไรบ้าง
นะ ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราพร้อมแล้วค่ะ
ครับ
ที่เราจะทำการสื่อสารนะคะ
ครับ
การสื่อสารนั้นก็มาดูในสามด้านนะคะ โดยใช้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากการที่เราได้มาเนี่ยนะคะ
ครับ ฮะ
โดยมาดูที่ว่าในเรื่องของ what นะคะ
ฮะ
what ก็คือ content
อ่ะ
นะคะ
เราจะสื่ออะไร
ใช่ค่ะแล้วก็
ครับผม
message หรือข้อความที่เราจะส่งออกไปเนี่ย
อืม
เราต้องการจะบอกเรื่องอะไร อันนี้สำคัญมากนะคะเพราะบางทีเนี่ยอาจจะไปคิดถึงเรื่องอื่นแต่ลืม
ครับผม อ่าอันแรกก่อน ครับ อืม
ตกประเด็นสำคัญที่ต้องการสื่อสารไป
นะ นี่เลย
นะคะ
นะครับงั้นอันแรกก่อนเลย What do you want to communicate
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าอันที่สอง
แล้วก็อันที่สองก็คือ how
อ่า
นะคะ เมื่อเรามีคอนเทนต์แล้วมีข้อมูลข่าวสารแล้วนะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ต่อไปเราจะทำยังไง จะทำอย่างไรจะสื่อสารอย่างไร
อ่า ครับ ครับ
channel ไหนที่จะเหมาะ
และเชื่อว่าเขาจะเข้าใจและเข้าถึงเขาแน่ๆไม่พลาดไม่ตกหล่น
วิธีการไหน ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่าก็ต้องเป็น how ล่ะนะฮะ
นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ
ครับ ฮะ
when and where คือจะเมื่อไหร่ดีนะคะบางทีบางที
ครับผม อืม
การการกำหนดระยะเวลาก็สำคัญ
ฮะฮะ
นะคะอย่างเช่นบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะไม่ให้เกิดความสับสน
ฮะ อืม ครับ
เราอาจจะสื่อสารเรื่องนี้ก่อน
ครับ
นะคะแล้วก็ต่อไปค่อยเป็นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เราถึงเรียกว่าการ
อืม
sequencing
ครับผม
การจัดลำดับนะคะว่าเราควรจะสื่อสารเรื่องไหนก่อน
ครับ
เรื่องไหนตามหลัง
ครับ
เพื่อให้เกิดความเข้าใจในภาพรวมสุดท้าย
ครับ ครับผมแล้วบางเรื่องเนี่ยนะฮะสื่อสารไปแล้วอาจจะต้องรอ
ค่ะ อืม
feedback นิดหน่อย
ใช่ค่ะ
อาจจะต้องมีการแหย่มี tease ไปหน่อยนะครับว่าเออไอ้ที่สื่อสารมันนั้นเข้าใจไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เออพอเริ่มเห็นเฮ้ยเฮ้ยเขามาถูกทาง
ใช่ค่ะ
โอเคค่อยสื่อสารเรื่องที่สองแต่ถ้าเกิดสื่อสารไปเสร็จปุ๊บแล้วสังเกตดูวันก็แล้วสองวันก็แล้วโอ้โหเฮ้ยไปคนละทิศคนละทางอาจต้องทำใหม่เลย
ใช่ค่ะ feedback <laughs> ต้องมาปรับวิธีค่ะ
อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นเลยแสดงว่า how ของเราไม่ได้ผลฮะ
นะคะ
นะฮะอาจจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับนะฮะนี่นี่นี่คือคือดูที่สไลด์นี่นะนี่คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
when แล้วก็ where
ใช่ค่ะ
อ่า
where ก็ดู
where นี่เพิ่มหน่อยฮะฮะ
สำหรับว่าบางองค์กรนะคะ
ครับ
ซึ่งมีสถานที่ทำงานอยู่หลายจุดด้วยกันนะคะ
ครับ
มีที่โรงงาน
อืม
มีที่สำนักงาน
อืม
แล้วบางทีโรงงานก็มีหลายจุดด้วยกันเป็นต้องออกแบบให้ดีๆค่ะว่าเราจะใช้ที่ไหนนะคะที่เป็นที่ที่เหมาะสมในการสื่อสาร
อืม ครับ ครับ ครับผมนะฮะต้องดูนะฮะท่านท่านท่านผู้ชมอาจจะลองนึกย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่านี่คือเรื่องของ
ค่ะ
employee demographic นะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็เราก็เลยมาเกิดเป็นเรื่องของ insight เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับจะบอกว่าเป็น
ใช่ค่ะ
employee insight ก็ได้นะแต่ว่ามัน
ใช่ค่ะ
valuable
ใช่ค่ะ
อันเดียวกันนี้เนี่ยท่านผู้ชมลองนึกภาพว่าถ้าเป็นลูกค้า
อืม
นะฮะท่านได้ customer insight อะ
ใช่ค่ะ
consumer insight มันจะเป็นประโยชน์กับท่านมหาศาลเลยครับนะท่านจะสื่อของใหม่ออกไปท่านจะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
launch อะไรใหม่ท่านจะอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ฉันใดก็ฉันนั้นแหละครับอันนี้อันนี้นะฮะคือคือถ้าเผื่อท่านได้เรื่อง employee demographic ก็เหมือนท่านได้เรื่องของเอ่อ consumer ของท่าน customer ของท่าน demographic อะ
อืม ใช่เลยค่ะ
ท่านทำอะไรต่อได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับจากตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี้อันนี้อันนี้ถือเป็นโครงที่สำคัญนะครับเอาละครับเราไปดูอันต่อไปครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็เหมือนกับที่คุณยุ้ยได้เกริ่นไว้นะคะว่า
ครับ
เมื่อเรามี valuable insight นะหรือว่า customer insight เนี่ย
ครับผม
เราก็จะนำไปสู่การที่เราจะทำให้เกิด
ฮะ
ทำจะ treat พนักงานเหมือนกับเป็นลูกค้า
ครับ
ได้นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็สรุปมาว่ามีสี่
ครับ อ่า
ทางด้วยกันในการที่จะทำให้เกิดนะคะ
ครับ ฮะ
วิธีการที่เราจะปฏิบัติต่อลูก
สี่ทางที่จะทำให้พนักงานเหมือนลูกค้าเลยครับผมอันที่หนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะนะคะ อันที่หนึ่งก็คือว่า create a profile of your target customer ซึ่งอันนี้ก็คือว่าเอาจากข้อมูลที่เราเก็บไว้เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
มาสร้างเป็นโปรไฟล์สักโปรไฟล์หนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องนี้เนี่ย
นะ ฮะ ฮะ
ใครคือ influencer อ่า
อ่าในกลุ่มพนักงานเราเนี่ยเออ
ใช่ค่ะใครคือคนที่เราจะต้องทำการ communicate ก่อน
อ่าฮะ ครับ
นะคะเพื่อที่จะทำให้เขามีความเข้าใจก่อน
ครับ ครับผม
แล้วก็จะนำไปสู่การช่วยกันในการที่จะสร้างความเข้าใจโดยรวมต่อไป
อ่าบางทีเรามองภาพมาปุ๊บโอ้โหเรื่องนี้เรื่องนี้ต้องบอกอย่านัดเลยนะนัทวินีนี่เขาจะถ้าเขา get นะทั้งบริษัทเข้าใจ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้เราก็จะปึ้งไปที่เขาก่อนเลยคนนี้ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เหมือนเหมือนมีเรามีไฟล์มีโปรไฟล์ของคนคนนี้ไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
อะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะอืมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ นะคะ
ครับ
แล้วก็ถัดไปนะคะ
อืม
เราต้อง assess the current state current state of employee understanding นะคะ
ฮะ ครับ ครับ
ต้องคอยที่จะเช็คอยู่เสมอว่าตอนนี้
อ่า อืม
พนักงานเข้าใจอยู่ในเลเวลไหน
เออฮะ
นะคะ เหมือนที่คุณยุ้ยบอกก็คือ
ฮะ
แต่เราเรียกกันก็คือต้องไป
ฮะ
test temperature ซะหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่าแล้ว
อ่าตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้เริ่ม
ฮะ ครับ
เริ่มเริ่มเริ่มพูดกันเรื่องนี้เยอะขึ้น แปลว่าเอ๊ะพนักงานอาจจะลืมไปแล้ว
ครับ ฮะ
ว่าเออเราเคยให้ข้อมูลเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการทบทวนใหม่
ครับ
หรือว่ามีการเอ่อเขาเรียกอะไร refresh นะคะอบรมกันใหม่อีกสักครั้ง
ฮะ ฮะ
หนึ่ง
refresh their memory เนี่ยแหละครับอ่านะฮะอ้าวบางทีไม่
นะคะ ค่ะ
<laughs> สื่อไปนึกว่าเข้าใจนะเออเราเรารู้สึกว่าเออเดี๋ยวเออแผนที่หนึ่งเราสื่อตอนนี้ก่อนนะแผนที่สองเดี๋ยวรอไว้อีกสักห้าวันแล้วสื่อใหม่อะไรแบบนี้นะฮะปรากฏว่าตั้งแต่แผนหนึ่งก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะฮะแผนสองสื่อไปยิ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันที่สองนะดูดูที่สไลด์นิดนึงนะฮะท่านท่านผู้ชมฮะอันที่สองนี่นี่ต้องต้องคอยคอยเช็คนิดนึงนะฮะ
ค่ะ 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 คอยเช็คค่ะ
ครับผม
อย่างอย่างบางองค์กรก็จะมีการสำรวจนะคะ
ครับ
เช่น engagement survey
อืม
satisfaction survey พวกนี้เป็นเครื่องมือในการที่ทำจะทำให้เราทราบถึง
ครับ ครับ ครับ
ระดับความสนใจหรือความเข้าใจของพนักงานได้ดี
จริงๆอะถ้าเผื่อมันไม่เสียเวลาอะไรมากมายเรื่องขวัญนะสื่อเรื่องสำคัญอะไรไปแล้วเนี่ยนะฮะอีกสักวันสองวันเนี่ยนะฮะหรือสองวันหรือไม่ต้องรอข้ามสัปดาห์นะสื่อไปต้นสัปดาห์นะไปปลายสัปดาห์เนี่ยลองแหย่ดูนิดนึงเถอะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ว่าไอ้ที่พูดไปเมื่อต้นสัปดาห์
เป็นยังไงบ้างเออ
เข้าใจไหม อ่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะหรือหรือปรากฏว่ากลายเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
talk of the factory
อ่า
<laughs> เอาไปคุยกันทั้งโรงงานโอ้โอเคเอาละอันนี้แสดงว่าแสดงว่าเขา
ค่ะ ค่ะ
get อะไรเงี้ยนะผมว่าเช็คสักหน่อยนะถ้ามันไม่เสียเวลามากนะอันนี้ขึ้นอยู่กับกับกับแล้วแต่สภาพของสถานที่ประกอบการแล้วกันนะครับอ่ะดูข้อสามฮะ
แสดงว่าเขาได้ เห็นด้วยค่ะ ใช่ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าต้อง build communications around employee preference นะคะเราต้องดูว่าพนักงานสนใจอะไรนะคะก็พยายามไป
ครับผม อืม อืม
ไปทำให้การสื่อสารเนี่ยอยู่รอบๆตัวเขา หรือว่าให้เขาเห็น
อืม ครับครับ
นะคะบางทีถ้าเกิดว่ามีบอร์ดอยู่จุดหนึ่งนะคะแล้วก็
อืม อืมที่โรงอาหารอย่างเงี้ยอ่า
พนักงานมักจะเข้าไปพัก
ครับ
นะคะ
ครับ
ทานน้ำดื่มกาแฟตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดี
อืม ครับอ่า
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องดูว่าเเราจะสื่อสารยังไง
อ่า
แล้วพนักงานเนี่ยเขา prefer แบบไหนชอบแบบไหน
ครับ ครับบางทีนะผมนั้นนึกถึงขั้นว่าถ้าสมมติว่าอย่างเป็นใน
ค่ะ
canteen นะหรือเป็นโรงอาหารเนี่ยนะฮะแล้วมันมีอยู่สักเจ้าหรือสองเจ้าเนี่ยนะที่พักกลางวันทีไรคนก็มาซื้อ
ค่ะ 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 อืมอืม
มาอุดหนุนร้านนี้อยู่ประจำนะผมอยากจะขึ้นบอร์ดมันข้างหลังร้านนี้เลย
ค่ะ ใช่ไหมคะ
ถ้าถ้าคุยกับเขาได้นะระหว่างที่เขายืนสั่งอาหารอะไรเนี่ยป้าป้าผมเอาอันนี้กับอันนี้นะตามองไปเห็นเออเรื่องนี้ไว้เรื่องนี้ไว้อะไรก็ได้ถ้าถ้าเป็นไปได้นะ
ค่ะ ใช่ไหมคะ อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะครับผมอ่ะดูข้อข้อสี่ครับ
นะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือว่าทำให้มันง่ายขึ้นนะคะ make it easy for employees to do the right things ก็คือว่า
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันมีการเข้าถึงยากนะคะโอ้โหกว่าจะ
อืมอืม
access ได้ต้องไปเดินทางไปอีก
ครับ
หน่วยงานหนึ่งแล้วถึงจะเข้าได้นี่มันดูยุ่งยากเกินไป
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานก็อาจจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ไม่อยากจะให้ความร่วมมือได้เพราะฉะนั้นนี่เราก็ต้องพยายามที่จะ
ครับ นะ
ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
อืม
นะคะ
ครับ
เเพราะว่าเวลาที่พนักงานบางทีนะคะ
อืม
บางคนเนี่ยเรามีหลายระดับ
ฮะ
บางคนอาจจะชอบ
ฮะ
ที่จะ เข้าอินเทอร์เน็ตบางคนอาจจะไม่ถนัด
ครับ ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีให้ครบทุกทางเพื่อเพื่อให้ข้อมูลนั้นเข้าถึงพนักงานทุกจุด
ครับ เอาเอาง่ายๆไว้ครับ make it simple ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะนะนึกนึกอะไรกันก็เอาเอาให้มันให้ให้ให้ง่ายไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะอ่ะเรา พักโฆษณากันทีหนึงก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมามียังยังมีเรื่องที่จะสื่อกันอีกเยอะครับแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
Ma il mio mistero è chiuso in me. Il nome mio nessun saprà, no, no, sulla tua bocca lo dirò quando la luce splenderà.
ให้ทั้งงานและธรรมชาติสวยไปด้วยกัน ปูนอินทรี ปูนดีได้ทั้งใจ
กลับมาชม INSEE Insight กันต่อครับ ผมอยู่กับคุณขวัญตากีระวิสาสกิจนะครับ เป็น Talent <laughs> Acquisition
ค่ะ
Department Manager นะครับ หรือว่าเป็นผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เรากำลังพูดกันถึงเรื่องของ เอช อาร์ Communication นะฮะเราให้ภาพกว้างๆเป็นหลักการเอาไว้แล้วนะฮะว่าก่อนจะสื่อสารอะไรกับใครยังไง
ใช่ค่ะ อืม
โดยเฉพาะ
ค่ะ
กับพนักงานเราซึ่งในอีกทางหนึ่งเราก็อยากจะทำเหมือนกับเขาเป็นลูกค้า
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเราสื่อสารกับพนักงานเราเหมือนกับที่เราสื่อสารกับลูกค้าเรา
ค่ะ
ไม่น่าจะพลาดหรอกครับแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะครับในหลายๆขั้นตอนที่คุณขวัญเอามานำเสนอกับเราเนี่ยคุณต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่คุณจะสื่อสารออกไป
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นผมคิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะฮะหลังจากนั้นเมื่อท่านท่านท่านทราบแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะฮะท่านก็จะออกแบบได้
ถูกต้องค่ะ อืม
นะฮะว่าเอ่อเราจะสื่อสารอะไรเราจะสื่อสารอย่างไรเราจะสื่อสารเมื่อไหร่
จะสื่อสารอย่างไรใช่ค่ะ ค่ะ เมื่อไหร่
และเราจะสื่อสารที่ไหน
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ปุ๊บเลยเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์โพดผลออกมา
อืมใช่ค่ะ
มากมาย นะครับออกมานะเชื่อว่าการสื่อสารของท่านกับพนักงานท่านเนี่ยไม่น่าจะพลาด
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเอาละทีนี้มาดูสไลด์ต่อไปนะฮะเชิญครับ
ค่ะ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเอ่อเป็นอีกสาม สามเขาเรียกว่าเป็นสามด้านนะคะที่ต้องคำนึงถึงในการสื่อสาร
ฮะ ครับ ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
นะคะหรือ change นะคะ
ฮะ
ก็เขาก็บอกว่าเนี่ยค่ะ
ฮะ
ในสามมิติเนี่ยคือจะต้องให้ความสำคัญเรื่องการ inform นะคะ
ครับ
inform อาจจะเป็น stage หรือว่าเป็นเป็น
ขั้นแรก
ขั้นแรกนะคะในการที่จะให้ข้อมูลกับพนักงานอันนี้สำคัญ
อ่ะ ครับ บอกให้รู้ก่อนบอกให้รับรู้ก่อน
ใช่ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วอะไรคะต่อไปต้อง involve ค่ะ
ครับ
นะคะพยายามให้พนักงานมีส่วนร่วมมากที่สุดนะคะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นระดับหัวหน้างานนะคะหรือระดับพนักงานเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความคิดเห็น
ครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรนะคะ
ครับ
ถัดไปนะคะเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าเขา
ฮะ
engage
ครับ
คือเริ่มรู้สึกมีความผูกพันเริ่มรู้สึกว่าเป็น
ฮะ
ร่วมกันเป็นเจ้าของขององค์กรนี้นะคะแล้วก็เรียกว่ามันมีเหมือนมันมีความเชื่อมโยงกันนะคะนอกเหนือจาก
ครับ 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 อืม
การเป็นลูกจ้างเขาก็จะรู้สึกรักองค์กรว่าองค์กรนี้ก็คือเปรียบเสมือน
ครับ ครับ อืม
ที่ที่เขาทำงานเหมือนเป็นบ้านที่สอง
อ่าครับองค์องค์กรโตเขาก็โตองค์กรสำเร็จเขาก็สำเร็จ
ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นะถ้าถ้าอันนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ผมว่าอันนี้มันเป็นหลักการอันหนึ่งเลยนะ
อืม
ถ้าเผื่อพูดถึงว่าอ่าเรานึกถึงคำภาษาอังกฤษนะครับอันแรกเราเรา
ค่ะ
keep them informed ก่อน
ใช่ค่ะ
อ่าพออันที่สองเสร็จแล้วพวกเรา let them involved และอันที่สามเรา
ค่ะ
make them
อืมค่ะ
engaged นะว่ามันถ้าได้อย่างนี้แล้วก็อืมมันจะ
ค่ะ หรือ <laughs> ค่ะ
มันมันจะมันจะใช่เลยอะนะฮะ
ถูกค่ะ
นะฮะนะฮะอ่า
อันนี้ค่ะก็คือสามารถ
สามคำนี้
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการสร้าง engagement อย่างที่พวกเราชอบพูดกันว่าทำยังไงจะสร้าง
ครับ ครับ อืม
engagement หรือว่าทำยังไงที่จะทำยังไงดีกับเรื่องของ
อืม
staff engagement
อ่า
จริงๆก็กลับไปสู่พื้นฐานง่ายๆนะคะว่า
ครับ ฮะ
เรื่องของ communication ถ้าเกิดทำอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
อ่า ครับ
โดยการ inform ข้อมูลอย่างทั่วถึงครบถ้วน
อืม นะ
นะคะ involve ในกลุ่มคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียต้องพูดอย่างนี้
ครับผม ครับ
นะคะมันก็จะเกิด engage ขึ้นมานะคะ
ครับผมแล้วแล้วถ้าท่านได้นะฮะได้ตรงนี้ employee engagement เนี่ยนะฮะโอ้โหสบายฮะ
ใช่ค่ะ
สบายเลยนะครับมาต่อต่อไปจะเรื่องไหนอะไรยังไงเนี่ยคือเขาเขารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเรื่องนี้สำคัญนะอันนี้มันหมายถึงอนาคตข้างหน้า
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเนี่ยเขาเขาขอให้เขาได้คิดอย่างนี้นะใช่เลยนะฮะอ่านะครับสามคำนี้สำคัญนะครับ inform involve แล้วก็
ใช่ค่ะ ถัดไปนะคะ ค่ะ
engage นะครับนะฮะเอาละครับเรามาดูสไลด์นะครับอันนี้ตัวเลขเยอะหน่อยนะฮะ
engage ค่ะ อันนี้ก็ ค่ะอันนี้ก็ไปไปไป search มานะคะก็คิดว่าน่าสนใจทีเดียวค่ะเพราะว่าเราพูดกันถึงช่องทาง
ครับ อืม
how to กัน how ที่จะ communicate how to communicate กันเยอะนะคะ
ครับ
ก็มาดูกันสิคะว่าช่องทางไหนนะคะที่ได้รับการโหวตหรือหรือมีการพิสูจน์แล้วว่า
ฮะ ครับ
ได้รับความสนใจจากพนักงานมากที่สุดนะคะ
ครับ ครับ
ก็พบว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเรื่องของ
ครับ
Social มีเดีย
ครับ
นะคะอันนี้มาแรง
ใช่ครับ หายใจเข้าออกกันเป็นเรื่องนี้ทั้งนั้นนะครับตอนนี้
นะคะ ตอนนี้ ไลน์ นะคะโอ้โห
โอ้โหมากเลยครับ
ไม่ ไลน์ ไม่ได้นะคะไม่โหลดสติกเกอร์รุ่นใหม่ก็ไม่ได้นะ
ไม่ไลน์ไม่ได้จริงๆครับ ใช่ครับอายเขานะ
<laughs> อายเขาค่ะเวลาเพื่อนมีสติกเกอร์มาใหม่ปุ๊บต้องรีบเช็ค
ครับ อืม ว่าเอามาจากไหน
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเราจะได้นั่นบ้าง
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่านี่นี่ไลน์ก่อนเลยนี่อันแรก Social มีเดีย
อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นกระแสนะคะ ใช่ค่ะ
นะฮะ Facebook จะไปลองแล้วนะตอนนี้เขาบอกเลยครับ
แล้วไป ใช่ค่ะ แล้วก็
นะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปเร็วด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าผู้ประกาศข่าวหรือว่าหลายๆช่อง
ครับ อืม
ตอนนี้เริ่มเข้าไป
ครับ
follow
อืม
ผู้บุคคลสำคัญ
อืม
แล้วก็ไปเอาสิ่งเอาสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมาทำข่าว
อืม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าตรงนี้ได้รับความนิยมแล้วก็ไปได้ไวจริงๆนะคะ
ใช่ใช่ ครับ ครับผมครับ
โอเคค่ะ
นะฮะน้องๆลงมาจาก Social มีเดีย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
corporate website ค่ะ
นะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำเว็บไซต์ของเราให้ดูดีน่าสนใจ
ครับ ฮะ
ไม่ใช่เข้าไปแล้วแล้วก็งงว่า
อ่า
จะคลิกตรงไหนต่อดีนะคะก็ต้องชัดเจนลองอยากจะให้ดูตัวอย่างที่ดีจากเว็บไซต์ของปูนอินทรี
อ่า อะไรแบบนี้นะฮะ ครับ
นะคะเราก็จะมีข้อมูลทุกอย่างรวมถึงเรื่องของลูกค้ากิจกรรมต่างๆนะคะ
ครับ นี่เลย
แล้วก็ยังมีเรื่องของข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครงานด้วย
ครับผมนะครับ
ค่ะ
อันต่อมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นเรื่องของการ talk การพูดคุยกันในอีเวนต์นะคะอันนี้ที่เราชอบพูดกันถึงเรื่องของการจัด
ครับ
town hall
อืม
นะคะหรือการจัดประชุมกลุ่มพนักงานนะคะเพื่อที่จะทำการสื่อสารให้กับพนักงานในกลุ่มนั้นโดยพร้อมเพรียงกันทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นเป็นจุดที่ต้องเรียกว่าเป็น
อืม ครับ
two way communication เพราะ
ครับ
มีการพูดคุยมี interactive มีการโต้ตอบกันนะคะมีสามารถถามคำถามได้มีการตอบคำถาม
ครับ ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นนี้ก็ก็เรียกว่าเป็นยังได้รับความนิยมแล้วก็ถือว่ามีประสิทธิภาพอยู่ค่ะ
ฮะ ครับ แล้วก็ไม่ไม่ถึงกับว่าจะแพ้ไอ้สองทางข้างต้นนั้นมากมายอะไรนักนะเพราะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับถัดมาระดับที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องของ online media นะคะอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของทั่วๆไปเช่น
อืมอืม ฮะ
เรามีการอาจจะมีการสื่อโฆษณานะคะทางสื่อต่างๆที่เป็นลักษณะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะอันนี้เรียนว่าก็อาจจะเดี๋ยวนี้อาจจะจะน้อยลงนิดหน่อยแต่ก็ยังมีคนที่ติดตามอยู่นะคะอย่างเช่นไปโพสต์ตามเว็บไซต์อื่นๆนะคะที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็มีลิงก์เพจไปอะไรเงี้ยนะคะก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ครับ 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 ครับผม ครับผมมาอัน เก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อันนี้สำคัญนะคะเป็น
ซ้ายมือท่านผู้ชมฮะฮะ
เป็นเป็น channel ที่ขวัญใช้อยู่เหมือนกันสำหรับการสื่อสารเรื่องข่าวสารการรับสมัครงานนะคะเป็นเรื่องของ
ครับ
on campus activities ค่ะนะคะก็เราก็บุกกันไปถึงที่มหาวิทยาลัยหรือ
อ๋อ ฮะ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  ครับ
campus นะคะเพื่อที่จะไปสื่อสารนะคะให้กับ
ครับ ฮะ ฮะ
น้องๆที่จบหรือว่าคน
ไปหาช้างเผือกฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
แล้วจะดึงเข้ามา
ใช่ค่ะตามชื่อตำแหน่งขวัญเลยนะคะต้องไป acquire
ฮะ ครับ อ่า acquisition เนี่ยนะฮะครับผม
talent เข้ามาใช่ค่ะ นะคะ
นะฮะแปดเปอร์เซ็นต์ฮะ
ส่วนลำดับถัด แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น print media ค่ะก็คือว่าอะไรก็ตาม
อืม สื่อสิ่งพิมพ์ทั่วไปแล้วครับครับผม
ใช่ค่ะ คือเมื่อก่อนสมัยสักสักระยะหนึ่งเราจะเห็นว่าเรานิยมเรื่องของ
ฮะ ฮะ
newsletter
ครับ
นะคะเราจะทำกันเราจะมีการทำสื่อสารภายในองค์กร
ครับ แล้วก็แจกจ่ายตามจุดสำคัญสำคัญต่างๆฮะก็ทั่วถึงดีเหมือนกันฮะเพราะเขาก็หยิบหยิบไปอ่าน
อ่านะคะ ตอน ทั่วถึงดีค่ะ ก็ยังได้ผลอยู่นะคะถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ของการตอบรับ
ได้ ครับ ก็ก็แปดเปอร์เซ็นต์ก็ not bad อะครับ ฮะฮะฮะนะฮะ
ค่ะ อันนี้ต้องเรียนทราบก่อนว่าไม่ใช่ของปูนอินทรีนะคะนี่เป็นโดยรวมภาพรวม
โดยรวมโดยรวมโดยรวมให้เห็นฮะ
นะคะ in general
ท่านท่านต้องเลือกเอาในในช่องทางเหล่านี้นะครับอันสี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะค่ะ
คุณขวัญเร่งนิดนึงฮะ
สี่เปอร์เซ็นต์นะคะเป็นเรื่องของ employee referrals program นะคะ
ครับ ครับ
ก็คือว่าพนักงานบอกต่อแนะนำกันต่อๆนะคะ
อืมอืม ครับ
สุดท้ายเป็น employer video จะเห็นได้ว่าน้อยมาก
น้อย
<laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนนิยมมากนะคะ
ฮะ โอ้ย
เดี๋ยวมีการเทป
อ๋ออ๋อใช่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 
ตอนนี้กระแสก็เปลี่ยนไปเป็นเป็นเรื่องของกระแสความความความชอบ
ครับผม ครับหรือบางที ทีวีภายในเดี๋ยวนี้ก็ดูกันน้อยลงนะ
ใช่ค่ะ
หลายองค์กรเขามีทีวีภายใน
ค่ะ
ดูกันข้างในอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับนะฮะของแบงก์อาจจะเห็นเยอะหน่อยไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ลดน้อยถอยลงไปมากน้อยสักขนาดไหนอย่างไรบ้างแล้วนะครับเอาละครับนี่คือ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
communication channel ช่องทางในการสื่อสารท่านเลือกเอาแล้วกันนะครับอันที่คิดว่าจะถึง
อืม
พนักงานของท่านเนี่ยมากที่สุดเป็นช่องทางไหนก็ใช้ช่องทางนั้นนะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะฮะเราต้องพักอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบคุณขวัญตาช่วงสุดท้ายครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
Somewhere over the rainbow, way up high, there is a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, bluebird fly,
เคยสังเกตไหม ภาพบ้านของเด็กๆมีต้นไม้เสมอ
and the dreams that you dare to
เราอยากเก็บภาพที่สวยงามนั้นไว้
be really come true.
ตลอดไป นวัตกรรมทดแทนไม้ คอนวูด
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ INSEE Insight ในวันนี้นะครับอยู่กับคุณขวัญตากีระวิสาสกิจครับผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากรของปูนอินทรีนะครับต่อไปนี้คือ message <laughs> นะที่คุณขวัญตาจะ
ค่ะ
communicate
ค่ะ
จะสื่อสารถึงถึงหลายๆท่านนะครับอ่ะเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็เลือกใช้ Channel ของ INSEE Insight ด้วยนะคะค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อค่ะ
<laughs> อ่าครับอ่าครับ อ่าดูภาพเลยครับมาครับนี่ฮะ
อันนี้ก็คือวันนี้จะขออนุญาตนะคะมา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 บอกเล่านะคะในเรื่องของการกิจกรรมที่ทางหน่วยงานของทางขวัญเนี่ยนะคะจะออกไปพบกับน้องๆที่กำลังจะจบการศึกษานะคะ
ครับ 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 อันนี้ ไปทำมาแล้วเมื่อเดือนสิงหา
ใช่ค่ะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับการตอบรับที่ดีนะคะจะเห็นได้ว่านี้เราไปเจาะเฉพาะคณะวิศวกรรม
ครับผม ครับ อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นจำนวนน้องๆเนี่ยก็เกือบเกือบจะหมดคณะนะคะสองร้อยเจ็ดสิบนะคะ
<laughs> เป้าหมายเราเลย ครับ โอ้โห
มาสมัครกับเรานะคะ
เจ๋ง
พวกที่ถ่ายรูปนี่ก็เรียกว่า
ครับ ฮะ
มีความมีความเขาเรียกไงคะมีความมุ่งมั่นนะคะอยากทำงานกับเรามากมีการกิจกรรมการเล่นเกมนะคะแล้วก็ได้รับของรางวัลไปซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีค่ะแล้วน้องๆก็สนใจ
ครับ ครับ ครับ
ที่อยากจะมาร่วมงานกับทางปูนอินทรีนะคะ
อ่า แล้วจะมีอีกเมื่อไหร่
ค่ะ
ครับ
นะคะนี่อันนี้เป็น
ฮะ
message ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับน้องๆเผื่อว่า
ครับ ฮะ
มีท่านผู้ชมนะคะมีลูกหลานนะคะที่กำลังจะจบการศึกษาก็ไปพบกันได้ค่ะตามตารางดังนี้เลยนะคะก็คือว่า
ครับผม ครับ ฮะ ฮะ
ที่แรกที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะวันช่วงวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด
ครับครับ
พฤศจิกายนนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ถัดไปนะคะที่มหาวิทยาลัยมหิดลที่ศาลายานะคะ
ครับ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ
ครับ
แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะคะก็ช่วงวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง พฤศจิกา
ครับ
จะเป็นช่วงใกล้ๆกันหมดเลยนะคะ
ฮะฮะ
แล้วก็ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะอย่าลืมไปพบกันให้ได้นะคะเราไปออกบูธใหญ่ด้วยวันที่
ครับ
ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
โอ้โหนี่หลายวันหน่อยเลยฮะ
ค่ะเราไปทุกวันเลยนะคะก็ยินดีต้อนรับน้องๆไม่ใช่เฉพาะวิศวกรรม
ครับ ครับ สี่วันนะ
นะคะ
ครับ
สาขาอื่นมาสมัครด้วยได้เลยนะคะ
อืมนิเทศเราก็อยากได้อืม
ค่ะ นิเทศอยากได้ค่ะมาทำงาน
<laughs> พูดตรงๆ <laughs> เออเออเอาเอานะฮะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
แล้วก็เทค ฮะ เทคโนทนฮะฮะฮะ
ธนบุรีนะคะ ค่ะอันนี้ไปเดือนมกราเลยนะคะ สิบถึงสิบเอ็ด มกราค่ะ
ออกข้ามไปปีหน้า
ข้ามไปปีหน้าค่ะ
ครับผม
แล้วก็มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะก็วันที่
ครับผม
ยี่สิบเก้า มกราคมค่ะ
อ่านะครับนี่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 เลยนะครับจะ
ค่ะ อันนี้ เรียนแจ้งให้ทราบก่อนนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามเรียนว่าบางทีเพราะว่าบางทีอาจจะมีปรับเปลี่ยนคือแล้วแต่ทางมหาวิทยาลัยด้วยนะคะแต่นี่เป็นตารางกำใช่ค่ะ
ครับ ครับ ครับผม เป็นกำหนดการคร่าวๆก่อนนะฮะที่ที่ INSEE ของเราจะทำ Campus Day เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะไปรถโชว์นะฮะแล้วก็ท่านที่สนใจเลยนะฮะก็
อือฮึ ค่ะ
จดจดไว้นิดหนึ่งแล้วเจอเจอคุณขวัญตาและทีมงานนะฮะโอกาส
ได้ค่ะ เจอกันแน่นอนค่ะ
โอกาสทำงานรออยู่เบื้องหน้า
ค่ะถ้าถ้าถ้าได้เจอขวัญนะคะบางทีก็เผลอๆอาจจะได้คุยกันเชิงลึกไปเลยนะคะ
<laughs> ฮะ ครับ ครับ นี่เลยนี่เลยคุณขวัญเห็นปุ๊บโอ้โหคนนี้ปิ๊ง
<laughs> ค่ะ
อาจจะจีบเลยนะขอบอกตรงๆนะอืมอาจจะจีบ
ใช่ค่ะขอให้น้องๆมากันนะคะหรือว่าจะเข้าไป
นะ
follow ตามที่ Facebook นะคะของ
ครับ
INSEE Careers ก็ได้นะคะอันนี้น้องๆรู้กันอยู่แล้วค่ะเวลาไปบอกบูธเนี่ยน้องๆก็จะแอดเป็นแฟน
ครับผม ครับ
ในแฟนเพจกันหมดทุกคน
ครับผมนะฮะเอาละครับวันนี้ก็นำเสนอกันตามนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
นะคะ อืม
มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะบอกนะครับคือ
ใช่ค่ะ
คือคือคือมันจะมีอุปสรรคเดียวดูท่าทางแล้วก็คือเอาเอาเอาไม่อยู่ กลัวมันจะเอาอีก
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วเอาไม่อยู่ก็ต้องเลื่อน <laughs> แต่ถ้าไม่งั้นก็คงจะเป็นตามนี้นะฮะครับผมวันนี้เวลาของรายการหมดเพียงเท่านี้ครับคุณขวัญตาและผมโอวาทลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อืม ก็ต้องเลื่อนเท่านั้นเอง ใช่ค่ะ